ดู
นี่นะคะคือเค้ก
ดู ดู ดู
จากข้าวนึ่งและเห็ดถอบ
ดู ดูก่อนดู
แต่ย่าเป็นคนซื้อค่ะ
รถไฟ ครับ
นี่ขอให้ปู่มีความสุขในวันเกิดมากๆนี่นะคะนี่ดูคุณปู่เจ้าของวันเกิด
โอเค เดี๋ยวเปิดให้ ข้าวนึ่งขอดูรถไฟครับ
ปู่โดบอะไรคะ
รถไฟร้องไง
ไปอ้อซิ
แล้วร้องไง
โดบไบออส
ไบออสไลฟ์ ไบออสไลฟ์สลิม เอส เอ็กซ์
นี่กินแล้ว
อ้ามอ้ำด้วยดูรถไฟต้องอ้ำนะ
กินแล้วหุ่นด
ไม่อ้ำไม่ได้ดูรถไฟนะ
คนีดีชะลอวัย
ชะลอวัยอะไรนะลดคอเลสเตอรอล
ลดคอเลสเตอรอล
ความดันเลือดใช่ไหมคะเนาะเออ
หลอดเลือดหัวใจแข็งแรงอายุยืนนะครับ
เอ
ใช่ไหมลูกใช่ไหมลูก
เอ
ใช่ไหมลูกอ่ะเย้ อ่ะ Unicity yes
Yes.
Unicity yes อ่ะ high five ปู่ high five ปู่ high five ปู่ก่อน high five ปู่นี่ high five ปู่
มันตบมือเลยมัน
เอเอ
เฮ้ yes yes มาพี่นึงไปดูเค้กพี่นึงดิเอาปูกินน้ำก่อน
เออ นี่นะคะ
เร็วๆ
อ่า ส่วนพี่นึ่ง พี่นึ่งดูอะไรครับ
ไปถ่ายอาหารพี่เดียไปถ่ายอาหารด้วย
รถไฟ เดี๋ยวนี้เขานึ่งก็พูดได้เยอะแล้วนะคะ สนใจมากรถไฟดาวพฤหัสพฤหัส พ่อเขา อะไรนะ ปลูกฝัง ให้รักอวกาศ <laughs> เพื่อคุณพ่อจะได้ซื้อกล้อง telescope ใช่ไหมจ๊ะ
เปล่าเพื่อลูก
จริงเลย
เป็นเรื่องพูด
พี่นึ่ง
ดาวพฤหัสได้แล้วพฤหัส
ดาวพฤหัสก็พูดได้แล้ว ดาวเสาร์ก็พูดได้ พี่นึ่งอันนี้อะไรอะครับลูก พี่นึ่ง
นี่เลขอะไรเนี่ยเลขอะไรเนี่ย เลขอะไรชี้ชี้ชี้
แปด
เก้า
อ
สิบ
ืมเราไปดูอาหารกันนะคะ
นับหนึ่งถึงสิบแล้ว
หนึ่ง
นี่
สอง
นี่อาหาร
นี่อะไรนี่อะไร
อันนี้ยังไม่หมดนะ
อันนี้ยังไม่หมดนะคะ
ห้า
ย่าน้องขอ ขอย่าลูกขอ
เจ็ด
ย่าลินโชว์ฝีมือ
แปด เก้า
กับคุณย่าอี
สิบ
เดี๋ยวเอาไปวางก่อน
นี่
เก่งคนเก่งลงมาลงมาเร็ว
แล้วจะได้เราจะไปเที่ยวในครัวกัน
ลงมา ไปเล ย
เราไปเที่ยวในครัวกัน ย่าลินทำอะไร
เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟพร้อมนี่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 
ไป
โอ้
เออน่าสนน่า
ปลาผัด
ผัดขึ้นใช
ขึ้นช่าย
่
ไหนขึ้นช่าย
วิญญาณวิญญาณ
มีแต่วิญญาณ นี่นะคะ น่ากินหรือเปล่า เป็นไงคะทุกคนอิจฉาไหม เดี๋ยวรอพี่ตาลมาจะมีรอบที่สองนะคะ วันนี้ไปละเดี๋ยวจะไปกินเลี้ยงก่อนแล้วเดี๋ยวดูคลิปหน้าเด็กๆเขาจะไปเป่าเค้กคุณปู่กันนะ แค่นี้นะ